สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cafe Horo อีกครั้งค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Deck นะคะ พี่หมอจะมาทำหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับคนเก่า ตามปกคลิปที่ขึ้นเอาไว้ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องข้องเกี่ยวกับความรักแน่นอน ทีนี้ part คนเก่าเนี่ยเป็นคนเก่าแบบไหนได้บ้างเนาะก็แฟนเก่าก็ได้ คนคุยเก่าก็ได้ ใดๆที่เป็นของเก่าทั้งหลายนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคนที่เข้ามาเล่นเนี่ยจะนึกถึงใคร คนเก่าในหัวคุณเนี่ยคือใครก็คือเล่นได้หมดเลย ขอแค่ว่าเป็นของเก่าก็แล้วกันเนาะโอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ก็ตอนนี้มีไพ่อยู่ข้างหน้าพี่หมอ3สำรับเหมือนเดิมเลยค่ะ1 2 3 เดี๋ยวพี่หมอจะให้ทุกคนเนี่ย ทำสมาธิเนาะทำสมาธินิ่งๆ แล้วก็เลือกสำรับไพ่ที่ชอบ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หัวข้อที่ว่านี้คำทำนายในแต่ละสำรับเนี่ยออกมาแบบไหนนะคะ หัวข้อก็เดี๋ยวเราพูดหัวข้อเต็มๆก่อน หัวข้อของวันนี้นะคะก็คือ คนเก่าจะกลับมาไหม โอกาสรีเทิร์นกับ คนในอดีต ประมาณนี้ละกันนะคะ ก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วจับเวลา 10 วินาทีเหมือนเดิมเลยค่ะ โอเค คิดว่าน่าจะได้แล้วนะคะ 10 วินาที ไปกันแบบเร็วๆ พี่หมอขอขยับไพ่สำรับที่ 3 และสำรับที่ 2 ออกไป และเราก็จะมาเริ่มกันที่สำรับที่ 1 นะคะ เรามาดูกันว่าหัวข้อวันนี้นะคะ คนเก่าจะกลับมาไหม โอกาสรีเทิร์นกับคนในอดีต ระยะเวลาของไพ่หรือคำทำนายนะคะ พี่หมอขอให้ไว้ที่สัก 1 เดือนแล้วกันเนาะ 1 เดือนต่อจากนี้นะคะเรามาดูกันแล้วกันว่าคนที่เลือกสำรับที่ 1 นะ คุณจะมีโอกาสรีเทิร์นกับคนเก่าๆที่คุณนึกถึงเขาอยู่ไหมนะคะ สำหรับคนที่เลือก สำรับที่หนึ่ง <laughs> สำรับที่หนึ่ง พี่หมอมองว่า มันยังไม่มีโอกาสในการ return กลับมาใน part เดิมอะ คนที่เลือกสำรับเนี้ย คนที่คุณนึกถึงอะพี่หมอมองว่าโอเคเป็นแฟนเก่าได้นะคะ แล้วก็เป็นคนคุยเก่าได้ ทุกคนอาจจะเริ่มคิดแล้วมันมีมากกว่านี้เหรอ ก็มันยังจะมีอีก part หนึ่งอะ ที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่คนในสำรับเนี้ย ก็คือ คนที่แบบว่า แบบเหมือนแบบเคยแอบชอบเคย แต่ว่ามันไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรกันอะ นึกออกไหม ถ้าคนคุยกับแฟนอะ มันจะต้องเคยมี something เคยแบบได้ไปคุย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้คุยกันมาอยู่ช่วงนึงนะคะ หรือว่าคบหากันมาอะไรอย่างเงี้ย กองเนี้ยสำหรับเนี้ยต้องเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเกิดแบบแค่มองกันไปมองกันมา เคยจีบแต่ไม่เคยคุยได้นะ เคยจีบแต่ไม่เคยคุย หรือว่า part ของคนที่แบบว่าเคยไปเดทด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ยังไม่เคยพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ย จะไม่ใช่คนที่เลือกสำหรับนี้ อันนี้คือสิ่งที่พี่หมอรู้สึก ซึ่ง ถามว่ามีโอกาสไหม ก็ต้องบอกว่าใน1เดือนนี้นะคะ ยังไม่มี คือมันอาจจะได้กลับมา คุยกัน แต่ว่ามันจะไม่ได้กลับมาแบบ part เดิมอะ อย่างสมมุติพี่หมอบอกว่าเป็นคนคุยใช่ไหม ก็จะไม่ได้กลับมาแล้วเป็น part คนคุยอะค่ะ แต่อาจจะกลับมาแล้วรู้สึกเหมือนให้ความเป็นเพื่อนกันมากกว่าไปใน part นั้นไปเลย หรือเป็นคนรู้จักคุยกันแบบในฐานะที่เคยรู้จักกัน เคยคุยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่ได้แบบ ไม่ได้อยู่ใน stage เดิมอะไม่ได้อยู่ใน part ของคนคุยหรือว่าไม่ได้กลับมาคบหากันอย่างที่ตามโจทย์อะโจทย์คือ โอกาสที่คนเก่าจะกลับมาแล้วก็โอกาสในการ return ซึ่งณตรงเนี้ยสำหรับเนี้ยมันยังไม่มีนะ แต่ทีนี้เราลองดูลึกๆกันไปนะคะ เหตุและผลต้องบอกว่าในแง่ของความรู้สึกอะเอาจริงๆมันยังรู้สึกดีต่อกันนะ สิ่งที่พี่หมอเห็นนะคะ แต่ว่า มันเหมือนคนที่ อยากคุณน่ะ คนที่เลือกอะค่ะ คนที่เลือกสำรับที่หนึ่งอะคุณก็รักตัวเองเนาะ เขาคนนั้นน่ะ ก็เหมือนกัน มันเหมือนคนที่มันเหมือนกันมากๆ มาเจอกัน แล้วมันไปด้วยกันไม่ได้ มันเหมือนกับคนที่รักกันมากๆ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษ รักตัวเองมากๆ ต่างคนต่างก็รักตัวเองมากๆ แล้วก็คาดหวังจากอีกฝั่งหนึ่งมากๆอะค่ะ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เป็นเหมือนเรา เขาก็รักตัวเขาเองมากๆ แล้วเขาก็คาดหวังจากเราเหมือนกันค่ะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันค่อนข้างเหนื่อย แล้วบางคนเนี่ย ถ้าแบบเอาแบบปัญหาหนักๆหน่อยนะ ไม่ใช่แค่เรื่องของการรักตัวเองนะ ก็จะมีในเรื่องของมือที่2ที่3ด้วย อาจจะแบบ แยกย้ายกันเพราะมือที่3อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็เลยเป็นเหตุที่ยากค่ะ ที่มันจะกลับมาใน1เดือน อันนี้มองแบบนี้เลยสำหรับคนที่เลือกสำรับที่1นะ แต่ถามว่าคนที่เข้ามาเล่นเนี่ยรู้สึกแบบ อยากได้เขากลับมาขนาดนั้นไหม ให้พี่หมอมองไพ่จริงๆก็ไม่นะ คืออารมณ์เหมือนก็อยากแต่ว่าไม่ได้มากถึงขนาดแบบเนี้ย ถ้าฟังไปแล้วจะรู้สึกผิดหวัง ไม่ใช่ มากแค่แบบว่าก็แค่อยากรู้ ก็แค่อยากรู้แค่อยากรู้เฉยๆว่ามีโอกาสไหม แต่ว่ามันไม่ได้เป็นความอยากกลับไปขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่อยากจะรู้เฉยๆว่ามีโอกาสไหม ซึ่งไพ่เขามองว่ายังอะค่ะ ถ้าเกิดว่ามันยังอ่ะอีกคนนึงเนาะยังคาราคาซัง กับมือที่3อ่ะถ้ามีในเรื่องมือที่3มันก็ยากมากเลยอะที่จะกลับมาหรือนะไม่ได้เกี่ยวกับมือที่3แต่เป็นเรื่องที่บอกเนี่ยแหละ ต่างคนต่างก็แบบเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอะค่ะ มันยากนะสำหรับพี่หมอ มันเหมือนคนที่ เอาเป็นว่าจะพูดยังไงดีอะคนที่เลือกสำรับที่1ถ้าเขายังเหมือนเราขนาดเนี้ย <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเขายังรู้สึกเหมือนเราขนาดเนี้ย คือมันจะยากมากในการจะ return กลับมาใน1เดือนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขารักตัวเอง คุณรักตัวเองมากๆอ่ะถ้าเขาไม่ได้มีคนอื่นนะ พี่หมอก็จะบอกว่ามันมีเกณฑ์ที่เขาจะ move ด้วยซ้ำไปนะคะ ก็คือเดินหน้าหาคนอื่นอะที่เขาจะยอมคนที่ยอมเขาอะอะไรประมาณเนี้ย แล้วคนที่เข้ามาฟังอะก็เหมือนกันด้วยนะถ้าเกิดว่าเขาไม่กลับมาเนี่ย แล้วคุณมีตัวเลือกที่ดีกว่า แล้วยอมคุณ คุณก็ไปนะ เนี่ยเหมือนกันเบอร์นั้นเลยนะคะ คือเลือกเอาที่ตัวเองพอใจไว้ก่อนนะซึ่งทางนู้นเขาให้เราไม่ได้ แล้วเราก็ให้เขาไม่ได้ ประมาณนี้ค่ะ มันก็เลยจะยังไม่ได้กลับมา แต่ถ้ากลับมา มันจะเป็นการกลับมาหนึ่งเป็นเพื่อนกัน เป็นคนรู้จัก คือมันไม่ได้เกลียดกันเลยนะ ในไพ่ แต่ให้เดินไปต่อไปไม่ได้ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ โอ้ยเหงื่อแตกเลยอะอ่านแค่สำรับแรกก็รู้สึกแบบเอาอะไรมาให้อ่านเนี่ยเหงื่อแตก เพราะกลัวแบบทุกคนจะคาดหวังอยากได้คำตอบดีๆไง แต่ไพ่ก็แบบว่านะ มา energy นี้ใส่พี่หมอเลยนะคะ เอ้าไม่เป็นไร พอมองดูแล้วคนที่เลือกสำรับที่หนึ่งก็ไม่ได้ไม้เท่าไหร่หรอกนะ อ่ะเดี๋ยวเราให้โอกาสคนที่เลือกสำรับที่2เรามาลองดูของคนที่เลือกสำรับที่2ดูบ้างแล้วกันนะคะ เอาละ สำหรับคนที่เลือกสำรับที่2นะคะหัวข้อวันนี้เนาะคนเก่าจะกลับมาไหมโอกาส return กับคนในอดีต ระยะเวลาคำทำนายพี่หมอให้ไว้1เดือนนะในสำรับที่1พี่หมอพูดอย่างนี้นะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน1เดือนเนี้ยจะมีเกณฑ์นี้เกิดขึ้นไหมนะเอาล่ะนึกถึงคนที่คุณอยากจะ return นะคะ โอเค สำรับที่สอง สำรับที่สองต้องบอกแบบนี้ค่ะ คือโอกาสในการที่คนเก่าจะกลับมาเนี่ย ก็ ยากพอๆกับ <laughs> เอ้ยทำไมล่ะ energy มันดูแบบเครียดจัง คือต้องบอกว่ามันมีนะอ่ะมันมีนะแต่ว่ามันก็แอบยากพอๆกันกับสำรับที่หนึ่งแต่สำรับที่หนึ่งอ่ะพี่หมอมองว่าไม่เกิดเลยคือมันยากไปเลยอะค่ะแต่สำรับที่สองมันดูมีประเด็นอยู่อ่ะเดี๋ยวเราลองฟังกันดูนะคะก็คือ จะได้ return หรือไม่ได้ return อ่ะพี่หมอมองว่ามันอยู่ที่ตัวคุณ มันเหมือนกับจริงๆแล้วอ่ะคนที่เข้ามาเลือกสำรับที่สองอ่ะไม่ได้อยาก return อะไรหรอกแต่อยากรู้แอบอยากรู้ว่าเขาคนนั้นเนี่ยยังรู้สึกแบบอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อยากจะกลับมาง้อเราอยากจะกลับมาคบเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแต่ถามว่าคุณน่ะแคร์ไหมอยากได้ไหมอยากให้เขากลับมาขนาดนั้นไหมเนี่ยพี่หมอบอกเลยว่าคนที่เลือกสำรับที่สองไม่ได้เป็นขนาดนั้นไม่ได้ worry ขนาดนั้นไม่ได้รู้สึกแบบ แคร์เขาขนาดนั้นนะคะตัวคุณเองอ่ะหลายๆคนที่ฟังอ่ะพี่หมอมองว่าคุณเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วก็คือ move ไปแล้วนะคะ แล้วก็ part ของคนที่เลือกสำรับที่สองเนี่ยน่าจะอยู่ในเวอร์ชั่นของคน ได้หมดแหละได้หมดเลยค่ะแฟนก็ได้แฟนเก่าอะเนาะ เคยคบกันเป็นแฟนกันหรือว่าคนคุยก็ได้นะคะหรือคนที่เคยมาจีบก็ได้นะคือได้ทุก energy เลยแต่เอาเป็นว่า เขาจะกลับมาหรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ที่คุณเพราะสาเหตุก็คือตัวคุณเองเหมือนชัดเจนไปแล้วอะค่ะว่าคุณไม่เอาแล้วคุณจะ move แล้วคุณจะไปข้างหน้าแล้วเพราะฉะนั้นเขาเองอะคือถ้าถามความรู้สึกเขาอะนะพี่หมอมองว่าเขายังอยากนะคะยังอยากกลับมาแต่เขาแค่ไม่กล้าเพราะว่าเขาเห็นการเปลี่ยนแปลง จากคุณแล้วอะก็คือคุณไม่เอาแล้ว <laughs> เอาง่ายๆคือคุณเปลี่ยนไปแล้วคุณไม่ใช่คุณคนเดิมอีกต่อไปแล้วไม่ใช่คนที่จะสามารถง้อได้ง่ายๆเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาเห็นข้อนี้นะคะมันก็เลยทำให้เขาอะ ไม่กล้ามากพอแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เลือกสำรับที่2นะถ้าคุณเนี่ยรู้สึกว่าลึกๆคุณยังอยากได้ยังอยากให้เขากลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะพี่หมอมองว่ามันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างหมายถึงตัวคุณนะคือคุณต้องแสดงให้เขาเห็นนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่ได้มูฟไปไหนคนที่เราอยากจะมูฟไปด้วยจริงๆก็ยังเป็นเธออยู่อะไรใดๆคือมันต้องส่งสัญญาณบางอย่างให้เขาเห็นนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่กล้านะพี่หมอมองว่า เขาน่าจะ ดูทีท่าคุณก่อนถ้าเกิดว่าเราไม่พูดหรือไม่แสดงออกอะไรออกไปเลยอะว่าเราแบบเปิดโอกาสให้เขาแบบกลับเข้ามา ในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าเขาก็จะมูฟตามคุณไปในที่สุดนะคะถ้าคุณมูฟแบบชัดเจน 100% อีกไม่นานเขาจะมูฟตามคุณได้แน่นอนหมายถึงมูฟไปหาคนอื่นนะก็คือเดินหน้าต่อได้แน่นอนคือตอนไม่ได้หมายความว่าเขามีคนอื่นอยู่นะแค่หมายความว่าเขาสามารถแบบไปข้างหน้าได้เหมือนคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็อยากจะรอดูทีท่าเราก่อนถ้าเกิดว่าเรามีท่าทีที่แบบว่า เอ้ยเขายังดูมีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยเขาถึงจะกล้านะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ส่งพลังงานหรือ energy แบบนั้นให้เขาเนี่ยคนที่คุณนึกถึงเนี่ยเขาก็ไม่กล้าเหมือนกันเขาก็ อาจจะมูฟไปข้างหน้าเหมือนกันนั่นเองแต่เขารอก่อนนะรอให้คุณไปก่อนคุณต้องไปก่อนเท่านั้นนะคะเขาถึงจะไปนะตอนนี้เนี่ย เขาก็ อาจจะดูทีท่าก่อนนะอย่างที่บอกนะรอดูรอจังหวะอะไรใดๆ ท่าทางเขาเนี่ยอาจจะทำเหมือนมูฟแหละแต่พี่หมอว่าเขาไม่มูฟค่ะเขายังส่องยังมองยังพิจารณาอยู่ ว่าเราเนี่ยเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยยังมีลักษณะนั้นขึ้นให้เห็นอยู่แล้วก็จริงๆแล้วพฤติกรรมของเขาอะพี่หมอมองว่าไม่รู้นะว่าคุณมีปัญหาอะไรกันแต่เขาอะพยายามทำให้คุณเห็นว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นอีกต่อไปแล้วนะคือกำลังพยายามจะทำให้คุณยอมรับนะคะคือ ความไม่อยู่เฉยของเขาอ่ะคือเขาพยายามเป็นคนใหม่ให้คุณเห็นอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจยอมรับเขาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะอ่ะอันนี้เป็นพลังงานของคนที่เลือกสำรับที่2สรุปก็คือ จะ return หรือไม่ return อยู่ในน้ำมือคุณอยู่ในกำมือคุณนะคะอยู่ที่คุณตัดสินใจ ตัวเขาเองเนี่ยทำได้แค่ ทำแต่ละวันให้ดีที่สุดรอดูซิว่าคุณเนี่ยจะให้โอกาสไหมถ้าคุณมีสัญญาณที่บ่งบอกว่ายังให้พร้อมและพร้อมจะให้อภัยและใดๆเนี่ย ก็มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ที่เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสำรับสุดท้ายค่ะสำรับที่3โอเคสำหรับสำรับสุดท้ายนะคะกับหัวข้อ คนเก่าจะกลับมาไหมโอกาส return กับใครเอ้ย คนเก่าจะกลับมาไหมโอกาส return กับคนในอดีต ระยะเวลาของคำทำนายนะคะพี่หมอให้ไว้สัก1เดือนแล้วกันเนาะแต่ก็อาจจะช้ากว่านั้นเร็วกว่านั้นได้นิดหน่อยนะคะนิดหน่อยนะโอเคขออนุญาตเป็นตัวแทนคนที่เลือกสำรับที่3นะคะ ขอดูหน่อยว่าคนที่คุณนึกถึงเนี่ยใน1เดือนนี้เนี่ยมีเกณฑ์หรือว่ามีโอกาสที่จะได้ return กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ไหมซึ่งความสัมพันธ์ไม่ได้ตายตัวนะอยู่ที่ว่าคุณนึกถึงใครนะคะ โอเค เชื่อไหมทั้ง3สำรับเนี่ยไม่ขึ้นไพ่อยู่ใบหนึ่งคือมีอยู่ใบหนึ่งที่พี่หมอรู้สึกว่าถ้าขึ้นปุ๊บเนี่ยพี่หมอจะฟันธงเลยว่าเขามาแน่ ทั้ง3สำรับไม่ขึ้นเลยแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าไพ่ใบนั้นเป็นไพ่ใบเดียวที่พูดถึงการกลับมาของใครได้นะคะไม่จำเป็นมันมีไพ่อีกหลายใบที่บ่งบอกได้แล้วก็การอ่านไพ่มันไม่ได้อ่านไพ่ใบเดียวอยู่แล้วนะคะมันต้องอ่านแบบรวมๆซึ่ง สำหรับคนที่เลือกสำรับที่3พี่หมอขอแสดงความยินดีด้วยพี่หมอมองว่าคนที่เลือกสำรับที่3เนี่ยดูมีเกณฑ์ที่สุดละ <laughs> ที่เขาจะกลับเข้ามาภายใน1เดือนนะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้กลับมาแบบ แบบ 100% อ่ะเหมือนกับมันเป็นช่วงที่ทั้งคุณและเขาเนี่ยก็ยังต้องต่างฝ่ายต่างพิสูจน์ซึ่งกันและกันต่ออยู่ดีอะค่ะซึ่งก็มันก็ขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละคู่นะว่าปัญหาของพวกคุณนะคืออะไรเพราะฉะนั้น เกณฑ์ในการที่ใครคนนั้นจะกลับมาเนี่ยมันก็ยากง่ายแตกต่างกันไปแต่มองว่าสำหรับที่3มีโอกาสลองฟังดูแล้วกันนะคะว่ามา คำทำนายเนี่ยเป็นไปในลักษณะประมาณไหนอันดับแรกเลยก็คือ พี่หมอมองว่าตอนนี้คนที่คุณนึกถึงอะค่ะเขาอยู่ในช่วงที่เขากำลังทบทวนอะไรหลายๆอย่างเราจะรู้สึกว่า ไม่น่าจะไปต่อกับเขาได้แล้วอะ ในความรู้สึกคือเราไม่น่าจะไปต่อกับเขาได้แล้วแหละไม่น่าจะมีโอกาสแล้วอะไรใดๆนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขากำลังพิจารณาอยู่ค่ะว่าเหมือนชั่งใจอะว่าจริงว่าเราอะควรที่จะแยกย้ายกันไปนะคะต่างคนต่างไปมีชีวิตเป็นของตัวเองหรือเราควรกลับมาเริ่มกันใหม่ใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่พี่หมอเห็นก็คือเขายังอยากให้โอกาส ความสัมพันธ์อยู่ยังอยากที่จะแก้ไขอะไรบางอย่างอยู่แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันยังไม่เคลียร์ด้วยค่ะคุณเองก็น่าจะด้วยนะพี่หมอมองหรือพลังงานมันสลับกันได้อย่างที่บอกค่ะ ตัวคนที่เลือกสำรับที่3เองก็รู้สึกว่ามันยังไม่เคลียร์ด้วยอ่ะกับเรื่องนี้ยังไม่รู้เลยเนี่ยทะเลาะกัน ด้วยเรื่องอะไรเลิกกันด้วยเรื่องอะไรเรางอนกันเรื่องอะไรเรามีปัญหากันเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่รู้ก็ต้องเป็นเขาถ้าคุณรู้แต่เขาก็อาจจะเป็นเขาที่ไม่รู้หรืออาจจะทั้งคู่อาจจะไม่รู้เลยก็ได้แบบมันอาจจะเริ่มมาจากปัญหาเล็กมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนมันทำให้รู้สึกว่า เฮ้ยมันบานปลายมาขนาดนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นประเด็นที่คาใจอะสิ่งที่หมอเห็นคือมันคาใจ ทั้งเขาทั้งคุณนะถ้าไม่คาใจคุณก็อาจจะไม่มาเล่นคลิปนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเขาอะมองว่าเขาอยากจะเคลียร์ สิ่งหนึ่งเลยที่เห็นชัดๆคือเขาต้องการเคลียร์เขาต้องการที่จะ ชัดเจนว่าเขายังไม่ได้อยากเดินออกจากชีวิตเราเลยอะไรใดๆอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้อยากให้มันเป็นอย่างนั้นเลยนะอ๋อแต่ว่า คนที่เลือกสำรับที่3เนี่ยพี่หมอมองว่าน่าจะเป็นคนที่เพิ่งมีปัญหา แบบเพิ่งทะเลาะกันเลยอะไรอย่างเงี้ยมองแบบนั้นเลยเพิ่งมีปัญหาสดๆร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบไม่พ้น 2-3 วันดีเลยอ่ะ ประมาณนั้นนะคะ ก็ ถามก็คือเนี่ยเขาจะทบทวนก่อนทบทวนว่าคือทบทวนตรงที่ว่าผิดอะไรอย่างนี้ก่อนด้วยก็ได้ทบทวนว่าเขาทำอะไรผิดเขาพลาดตรงไหนมีปัญหายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทบทวนว่าจริงๆแล้วเขายังต้องการเราอยู่ไหมแล้วเราเนี่ยยังต้องการเขาอยู่ไหมคือเขาใช้ความคิดเยอะมากๆนะคะในตอนที่เราคุยกันอยู่ในตอนที่คุณนั่งดูคลิปนี้อยู่ เขาใช้ความคิดเขามากๆแต่ท้ายที่สุดน่ะพี่หมอมองว่าเขาจะตก ตกผลึกความคิดตัวเองได้ค่ะว่าเขายังต้องการเราอยู่เขายังอยากมีเราในความสัมพันธ์นะคะแล้วก็เขาก็ยังรักคุณอยู่นั่นเองนะคะเลือกที่จะกลับเข้ามานะถ้าเป็นคนคุยก็คือยังอยากคุยกับคุณอยู่ถ้าเป็นแฟนเก่าก็คือยังอยากคบหากับเราอยู่ยังอยากเดินหน้าไปต่อกับเราอยู่นะคะเขาก็จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์แต่อย่างที่พี่หมอพูดค่ะคือมันก็ไม่ใช่การกลับมาแบบ กลับมาแล้วดีกันแล้วก็แบบ อีอะหวานซึ้งเลยก็ไม่ใช่นะคะคืออาจจะกลับมาเพื่อคุยก่อนมาเคลียร์ก่อนมาสะสางก่อนแล้วก็อยู่ในจุดที่โอเคได้คำตอบแล้วแล้วก็ ไปด้วยกันก็คือปรับตัวไปด้วยกันค่อยๆประคับประคองกันไป มันก็ยังเหมือนเป็นช่วงละเอียดอ่อนเนาะคือกลับมาแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นช่วงที่พร้อมที่จะแบบตีกันได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนึกถึงตอนนี้เอาไว้ว่าเอ้ยเราอ่ะไม่ได้อยากที่จะมีปัญหาไม่ได้อยากที่จะเลิกกันไม่ได้อยากที่จะแยกกันเพราะฉะนั้นในวันที่เขาจะเดินกลับเข้ามาเนี่ย เราก็อย่าไปให้ปัญหาน่ะมันเกิดขึ้นมาอีกนะคะประมาณนี้ซึ่งมองว่า part ของคนที่เลือกสำรับที่3นี่มีเกณฑ์แต่ก็รอหน่อยนะรอหน่อยแต่น่าจะอยู่ใน1เดือนนี้ มีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆนะคะก็เอาเป็นว่า มองว่าคนที่เลือกสำรับที่3มีโอกาสในการจะ return กลับมานะคะคนในอดีตเนี่ยมีโอกาสก็ดีใจด้วยนะคะก็จบแล้วสำหรับ Pick a Deck หัวข้อคนเก่าจะกลับมาไหมโอกาสจะ return กับคนในอดีตนะคะก็มีเกณฑ์นะในจริงๆทั้ง3สำรับ ก็เหมือนจะมีทิศทางที่ แตกต่างกันไปไม่เหมือนกันเลยนะคะซึ่งสำหรับที่3น่าจะโอเคสุดละนะสำหรับหัวข้อนี้นะคะพี่หมอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่กำลังมีปัญหานี้อยู่นะคะแล้วก็มันคือการอ่านแบบรวมๆอย่าคิดว่ามันคือของเราคนเดียวเพราะว่าคำตอบมันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะอันนี้บอกเลยเพราะฉะนั้นมันอาจจะเครียดกว่าเดิมถ้าคุณอยู่ในช่วงที่คุณยังอยากให้ความสัมพันธ์มันกลับมาเนี่ยแนะนำว่ามาเช็คส่วนตัวดีกว่าหรือไปหาไม่ต้องมาหาเช็คกับพี่หมอก็ได้ไปเช็คกับคือไปหาดูดวงส่วนตัวมันก็จะเคลียร์กว่านะคะถ้าเราแบบคาใจอะนะแต่ถ้าเกิดว่ามันยังพอคุยกันได้ความสัมพันธ์มันต้องหันหน้าคุยกันค่ะนั่นแหละมันถึงจะได้กลับไปคบกันนะกลับเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ถ้าต่างคนต่างเงียบมันก็ยากนะคะ เอาล่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะเป็นคลิปทำมาอาหารว่างอีกแล้วนะคะคั่นเวลารอคลิปดวง12ราศีอะไรใดๆก็ว่าไปหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ support ติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณลูกดวงลูกเพจเก่าๆทุกคนขอบคุณผู้ติดตาม ในช่อง YouTube ทุกคนเลยนะคะถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีแรงอยากทำอะไรต่อ <laughs> นะรู้สึกว่าตราบใดที่แบบ ยอด sub มันยังขึ้นไปเรื่อยๆมันจะขึ้นวันละนิดวันละหน่อยหรือวันละเยอะๆเนี่ยพี่หมอแบบ happy หมดอ่ะขอให้มันไปของมันเรื่อยๆไม่ใช่แบบอยู่กับที่หรือว่าลดลงอันเนี้ยก็รู้สึกว่าเราคงยังไม่ เจ๋งพอไหมหรือยังไง เนาะเราก็อาจจะไม่มีแรงอยากทำต่อนะคะแต่พอแบบ ยอด sub มันไปเรื่อยๆก็ถือว่าก็ยังมีคนเอ็นดูเราเนาะอะไรเงี้ยก็จะพยายามทำคลิปที่มันมีคุณภาพออกมามากขึ้นนะคะหวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้อย่างนี้ต่อไปนะคะขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ